วิธีเช็คสิทธิ์โครงการบอกดินสองสำหรับโครงการบอกดินสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่มี่ที่ดินแต่บ่มีเอกสารสิทธิ์หรือมีสคหนึ่งนสสามนสสามกและต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องสามารถแจ้งข้อมูลผ่านทางระบบออนไลน์และออฟไลน์ให้ภาครัฐเข้าไปดำเนินการที่เกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ให้ถูกต้องตามกฎหมายได้หลังจากกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้ที่มี่ที่ดินแต่บ่มีเอกสารสิทธิ์ต้องการให้ภาครัฐเข้าไปบริหารจัดการที่ดินให้ถูกต้องภายใต้โครงการบอกดินสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้โครงการบอกดินสองได้สิ้นสุดระยะเวลาการรับแจ้งตำแหน่งที่ดินไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ ที่ผ่านมาพบว่าประชาชนเข้ามาแจ้งตำแหน่งที่ดินเพื่อรับการตรวจสอบประมาณ สี่แสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย ตอนนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งที่ดินของท่านได้แล้วโดยเข้าไปที่เว็บไซต์เดี๋ยวจะทิมลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสามารถคลิกไปได้เลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็เพียงแค่กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่านเป็นรหัสผ่านในการรับข้อมูลนะครับแล้วก็คลิกที่ตรวจสอบข้อมูลก็จะขึ้นรายละเอียดบอกดินก็จะมีสถานะรายละเอียดเอกสารแนบสามารถคลิกเข้าไปเบิ่งได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ